โอ้งามตาขอเชิญเถิดนะนมารำกันเชื่อมสัมพันธ์ชัยนาทผูกพันพี่น้องสุขใจให้คลายหม่นหมองพี่น้องพ้องชาวชัยนาทรวมรำวงหญิงชายก็โค้งรำวงองอาจผูกสัมพันธ์รักกันชัยนาทร้องกองประกาศชัยนาทบ้านเรา เจ้าพระยาหล่อเลี้ยงชีวาอุราสุขจังภาพความหลังติดตรึงผวังคำเช้าเขื่อนเจ้าพระยาบ้านเราส้มโอพันขาวแตงกวาลูกขอกราบไหว้หลวงปู่สุขให้สุขใจทุกราวัดป่าคลองเรืองร้องลำคาสวนนกงามตาประชาสุขใจ รำวงพี่น้องเสียงกลองคลึมดีสัมพันธ์น้องพี่ ไม่มีเสื่อมคลายรำวงสุขสันต์ โค้งกันหญิงชายชัยนาทสดใส สุขใจทั่วกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเรามาเลี้ยงรุ่นกันไปแล้วนะคะ วันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 โอ้โห ชื่นมื่นมากมายเลยนะคะ ชื่นใจจริงๆค่ะที่เพื่อนๆนะคะมากันหลายคนเลย มาด้วยความสดชื่นรักใคร่ปรองดองกันยอดเยี่ยมมากมายเลยค่ะ คราวหน้านะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะพาเพื่อนๆและเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเชิญเข้ามาเข้ากลุ่มด้วย คราวหน้ามีงานนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าจะมาจะมาจะมา1ปีมี1ครั้งนั้นนานเกินไปค่ะ เราจะมีงานกันเรื่อยๆเป็นช่วงเป็นระยะนะคะ และมีเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมนะคะ วัดศรีวิชัยรุ่น3วงเล็บป.7 ค่ะ คิดถึงคิดถึงค่ะ แล้วพบกันนะคะ เพื่อนๆรักทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมรำวงหญิงชายก็โค้งรำวงองอาจผูกสัมพันธ์รักกันชัยนาทร้องกองประกาศชัยนาทบ้านเรา เจ้าพระยาหล่อเลี้ยงชีวาอุราสุขจังภาพความ ส้มโอพันขาวแตงกวาลูกขอกราบไหว้หลวงปู่สุขให้สุขใจทุกราวัดป่าคลองเรืองร้องลำคาสวนนกงามตาประชาสุขใจ รำวงพี่น้องเสียงกลองคลึ้มดีสัมพันธ์น้องพี่ ไม่มีเสื่อมคลายรำวงสุขสันต์ โค้งกันหญิงชายใช่หน้าสดใส สุขใจทั่วกัน รวมรำวงหญิงชายก็โค้งรำวงสุขี เชื่อมไมตรีพบกันเรานี้สนุกสนานสุขใจหาได้เปรียบบ้านเนิ่นนานสำราญชีวาเริงรื่นสดใสชัยนาทรวมใจเมื่อใดพบพารวมรำวงโค้งกันทั่วหน้าเสียงเพลงนำพาเรามารำวง โอ้งามตาก็เชิญเถิดนาเรามารำกันเชื่อมสัมพันธ์ชัยนาทผูกพันพี่น้องสุขใจให้คลายหม่นหมองพี่น้องพ้องชาวชัยนาทรวมรำวงหญิงชายก็โค้งรำวงองอาจผูกสัมพันธ์รักกันชัยนาทร้องกองประกาศชัยนาทบ้านเรา เจ้าพระยาหล่อเลี้ยงชีวาอุราสุขจังภาพความหลังติดตรึงผวังคำชาวเขื่อนเจ้าพระยาบ้านเราส้มโอพันขาวแตงกวา ลูกขอกราบไหว้
เพื่อนๆคะคิดถึงคิดถึงนะคะ เห็นภาพแล้วชื่นมื่นจริงๆค่ะ วันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 โอ้โห สุขใจจริงๆค่ะ แล้วเจอกันในงานคราวหน้านะคะเพื่อนๆ รัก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 คิดถึงทุกคนเลยจ้า
รำวงพี่น้องเสียงกลองคลึ้มดีสัมพันธ์น้องพี่ ไม่มีเสื่อมคลายรำวงสุขสันต์ โค้งกันหญิงชายชัยนาทสดใส สุขใจทั่วกัน รวมรำวงหญิงชายก็โค้งรำวงสุขีเชื่อมไมตรีพบกันเรานี้สนุกสนานสุขใจหาได้เปรียบบ้านเนิ่นนานสำราญชีวา